New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาสุดพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki dot co dot th ลุ้นการนักเตะสุดเจ๋งบวก แปด ทั้ง เอ็น ที จี และ อี พี แอล Player ได้ผู้เล่นที่คุณต้องการเติมความแข็งแกร่งให้กับทีม พร้อมของรางวัลอีกมากมายกับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ เอฟ ซี ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับแฟนๆแมนยูสู้ตายทุกท่านครับ วันนี้เป็นวิดีโอหลังเกมแมนยูเต็ดเปิดบ้านชนะฟอเรสต์ สามต่อสอง หลังจากโดนยิงไปก่อน สอง ลูกช่วงต้นเกม แต่ก็กลับมาได้โกงความตาย หนึ่งนัดครับ เก็บ หก คะแนนจาก สาม เกมแรกชนะ สอง แพ้ หนึ่ง และก็ไปชนะ สอง เกมติดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากชนะวูฟในนัดแรกครับ แมนยูเต็ดวาง สิบเอ็ด ตัวจริงครับ ลุคชอเจ็บไปก็ใช้ดาโลมายืนแบ็กซ้ายครับ ส่วนตรงกลางเอริเซนลงมาแทนเมาที่เจ็บเหมือนกัน ด้านบนก็ขยับแรชฟอร์ดมายืนปีกซ้ายแล้วก็ส่งมักเซลที่ฟิตกลับมาแล้วเล่นหน้าเป้าที่เหลือยังเหมือนเดิมครับ ประตู หนึ่งศูนย์ เป็นจังหวะที่ยูไนเต็ดเขี่ยบอลเริ่มเล่นก่อน แล้วก็เรียกเตะมุมได้ กำลังจะลุ้นประตูจากจังหวะ set play นะครับ แต่ว่าโดนเคลียร์บอลออกมา วานบิสก้าอยู่ด้านหลัง เป็นตัว standby รอเก็บบอลสอง เช่นเดียวกับแรชฟอร์ด และก็อันโตนี ก่อนที่ ตัวหม่งเช็ดจังหวะเคลียร์บอลของเพื่อนฝั่งฟอเรสต์เนี่ยเช็ดมาได้ แล้วอโวนิยี่เก็บจังหวะสองทะลุขึ้นมา คืออารอนบิสซาก้า ถ้าใครได้ดูภาพถ่ายสดเขาเอามือพยายามจะป้องไม่ป้องกันแดดเพื่อจะเห็นลูกบอล แสดงว่าแดดแยงตาแน่นอนก็อาจจะมีอุปสรรคต่อการหม่งได้ ก็เลยโดนหม่งเช็ดมาเอาชนะหม่งไม่ได้ เป็นผู้เล่นฟอเรสต์หม่งมาให้อโวนิยี่แล้วทะลุขึ้นไป แต่ถ้าเราสังเกตเห็นจังหวะ speed แรชฟอร์ดอยู่ด้านหน้าด้วยซ้ำครับ แต่ว่าเหมือนชะล่าใจหรือว่าคิดว่าอโวนิยี่คงไม่วิ่งมาหรอก อาจจะติดประมาทนิดนึงด้วยก็เลย โดนวิ่งแซงไปแล้วก็จิ้มถึงก่อน นะครับ จิ้มถึงก่อนในจังหวะเพื่อจะทะลุ แล้วผมว่าแรชฟอร์ดกับอโวนิยี่ก็เร็วพอๆกันบวกกับ เมียตัวนี้ตามใหม่คนหนึ่ง แต่กลายเป็นว่าอโวนิยี่แข็งแกร่ง แล้วก็ยิงเข้าไปในจังหวะ หนึ่งศูนย์ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อโวนิยี่ทำแบบนี้ครับ ใครจำได้เกมกับอาร์เซนอล เขาก็ เป็นคนพักบอลอย่างนี้หลายครั้ง แล้วก็เปลี่ยนบอลขึ้นมาให้ฟอเรสต์ได้โหมช่วงท้ายลุ้นจะพยายามตีเสมอกับอาร์เซนอลด้วย แต่ว่าก็แพ้ไป หนึ่งสอง เป็นคนทำประตูตีไข่แตก จังหวะที่แลงก้าปาดเข้ามาให้ สัญญาณมันบอกตั้งแต่เกมนั้นแล้วว่าโอยี่มีความแข็งแกร่งอันตราย เพราะฉะนั้นยูไนเต็ดต้องพยายามหยุดเรื่องนี้ด้วยในเกมต่อๆไปครับ มาพูดถึงจังหวะเตะมุมที่ต้องมีผู้เล่นอยู่ด้านหลังครับ ผมว่าบิซาก้าอยู่ หลังสุดอะถูกแล้ว เพราะว่าเขาเป็น ตัวรับ ที่ไม่ได้ขึ้นไปลุ้นลูกโหม่งจากจังหวะเปิด set play นะครับวารานต้องขึ้นไปลุ้นเพราะว่าเขาเล่นลูกโหม่งได้ดี ลิซานโดมาร์ติเนสอาจจะตัวเล็กหน่อยแต่ก็เป็นคนที่สามารถลูกโหม่งได้เทนฮากก็เอาคงจะขยับขึ้นไป คาเซมิโร่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับอีกคนนึงแต่ว่าเขาก็เป็นคนที่ขึ้นไปลุ้นประตูลักษณะนี้เช่นกัน คำถามก็คือเทนฮากจะวาง ตัวผู้เล่นใครมาช่วยบิซาก้าในพื้นที่ ด้านหลังเวลาโดนบุกโต้กลับมาอันนี้คือโจทย์ใหญ่ เพราะว่าถ้าเป็นเอริคเซ่นก็อาจจะช้าเกินไปบูโน่ไหมถ้าบูโน่เป็นคน รอเก็บบอลสองถ้าเอริคเซ่นเป็นคนเปิดเตะมุม ผมก็ยังมองว่าควรจะมีผู้เล่นเกมรับอีกสักหนึ่งคนในจังหวะ คุมพื้นที่หน้ากรอบ standby จังหวะที่คู่แข่งจะโต้กลับมาแต่ถ้าเป็นบิสก้าคนเดียวคุณอาจจะต้องตัดฟาวล์ให้ได้หรือชิงบอลให้ได้เลยในจังหวะที่คู่แข่งจะทะลุส่วนประตู สองศูนย์ ผม ไม่โทษใครทางนั้นผมว่าสุดท้ายแล้วเราเสียฟรีคิกกันง่ายเกินไปใน ในพื้นที่ด้านหลังเช่นเดียวกลางสนามแล้วก็ลูกเตะมุมด้วยมันคือจุดเริ่มต้นของการความกดดัน สำหรับ คู่แข่งที่เอาบอลบอมเข้าไปได้โดยเฉพาะทีมที่เป็นรองอย่างฟอร์เรสสังเกตดูเขาทุ่มไกลตลอดครับ เขาพยายามเล่น direct เพื่อเอาบอลเข้าไปถึงหน้ากรอบให้เร็วที่สุด ถ้าคุณเสียฟรีคิกคุณเสียเตะมุมคุณเสียลูกทุ่ม ทีมระดับนี้ก็จะพยายามใช้โอกาสแบบนั้นเพื่อหวังจะยิงประตูยูไนเต็ดให้ได้และก็มีโอกาสหลายๆครั้งซะด้วย ดาโลบางครั้งดูลนๆดู ไม่ค่อยเข้าใจในจังหวะการเล่นของเพื่อนและ ไม่ควรจะเล่นในบางจังหวะ อย่างเช่นครับ คุณรู้อยู่แล้วว่านักเตะฟอเรสต์ล้มจะเอาฟาวล์แน่นอนคือบังเหลี่ยมเพื่อให้คุณไปกระแทกแล้วก็เสียฟาวล์ และให้เขาตั้งบอลขึ้นมาจากที่เราจะกำลังบุกอยู่ แบบนี้ก็คือ เสียเวลาด้วยเสียการครองบอลด้วยแล้วเพื่อนต้องไปบีบแย่งขึ้นมาเพื่อบุกใหม่ ซึ่งดาโลเสียแบบนี้หลายครั้งมากรวมทั้งการทำบอลออกด้านข้างจ่ายบอลไปคนละช่องกับเพื่อนคือจ่ายเผื่อมากไปจ่ายไม่ตรง เป็นฟอร์มที่ไม่ดีนักของดาโล ในเกมนี้เลยครับแล้วเทนฮากก็คงต้องตัดสินใจว่าเขาจะกล้าเสี่ยงใช้อัลวาโร เฟร์นันเดสมากไหมหรือว่าจะใช้ดาโลต่อไปต่างจากแบ็คขวาอย่างอารอนวิสก้าที่เล่นได้ดีมากๆในเกมนี้โดยเฉพาะจังหวะเติมเกมสอดประสานกับอันโตนี่ ให้บอลขึ้นหน้าวิ่งสลับลายในลายนอกคือเข้าขารู้ใจกันมากขึ้นครับรู้ว่าจังหวะไหนต้องเข้าไปจังหวะไหนต้องวิ่งออกมา support ด้านกว้างจังหวะไหนจะ underlap จังหวะไหนจะ overlap ผมว่านี่จะเป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่อันโตนี่กับบิสก้าทำได้ลงตัวนะครับแม้ว่าทั้งสองคน จะไม่ได้มีประตูหรือ assist ก็ตามเกมรับดีอยู่แล้วพัฒนาเกมรุกขึ้นมาอาจจะขาดบอล cross บ้างที่ยังเป็นจุด อ่อน เรายังไม่ได้เห็นจุดนี้มากนัก แต่ก็ต้องรับว่าพื้นที่ในกรอบเราไม่ได้มีตัวที่โหม่งเก่งเท่าไหร่ทำให้เทนฮากเลือกที่จะใช้วิธีการเจาะเข้าไปด้วยบอลสั้นมากกว่าลิซานโดมาร์ติเนซเป็นคนที่ช่วยเกมรับตรงกลางไว้ได้เยอะเช่นเดียวกับการเซตบอลขึ้นหน้าครับ พอดาโลขุบเข้าไปเป็น inverted full back ลิซานโดจะถ่างออกมาด้านกว้าง แล้วก็เซตบอลช่วยกับแรชฟอร์ดทางซ้าย จังหวะเข้าบอลหนักแน่น แล้วก็ดักลูกกลางอากาศ รวมถึงดวลกับอโวนิยี่ผมว่าลิซานโดทำได้ดีนะครับ พื้นที่กลางสนามต้องบอกว่า ทั้ง สาม คนทำได้ยอดเยี่ยมครับบรูโน่ คาเซมิโร่แล้วก็เอริคเซน ถ้าใครสังเกตดูคริสเตียนเอริคเซ่นเล่น เป็นลักษณะ ของ การทำให้เกมแดนกลางเนี่ยนิ่งมากขึ้น เก็บบอลตรงกลางได้มากขึ้นดูเสถียรขึ้น แล้วก็ครองบอลบุกต่อเนื่องได้ บางทีเอริคเซ่นอาจจะ ไม่ได้เล่น หวือหวาหรือว่า สวยงามอะไรมากนัก แต่เขาเล่นแน่นอนครับ และเขาก็ทำให้บอลมันคืบหน้าไปด้วยความชัวร์ เราจะมีปัญหามากในสองเกมแรกคือ เราเอาบอลขึ้นไปแล้วเราเสียกลางทาง เราลงไม่ทัน คือบางทีจังหวะเซตบอลอยู่ปุ๊บ ผู้เล่นกำลังเติมขึ้นไปละทั้งแบ็คทั้งปีก แล้วก็มิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยขึ้นไปสู่ในแดนคู่แข่งเหลือแต่เซนเตอร์ห้อยไว้ เราเสียบอลกลางทางแบบนั้นในเกมกับสเปอร์แล้ววูฟอยู่หลายครั้ง แต่วันนี้ ผมรู้สึกว่าเราขึ้นไปแล้วเราขึ้นไปได้สูงกว่านั้น ขึ้นไปจนถึง หน้ากรอบเขตโทษได้จบจังหวะยิงไกลทะลุเข้ากรอบให้โกลต้องเซฟ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีเอริคเซ่นด้วยผมชอบจุดนี้มากๆ แล้วเอริคเซ่น ให้บอลง่ายๆครับบางทีเขาไม่ได้ให้หวือหวาที่ผมบอกไป แต่ว่า บอลที่มาจากเขาค่อนข้างจะฉลาดแล้วก็ เฉียบคมด้วย บางทีอาจจะสะกิดเปลี่ยนทางนิดนึงให้ช่องมันเปิด แล้วก็ทะลุแหวกขึ้นกลางมาได้เลย อันนี้ผมว่าเอริคเซ่นตอบโจทย์มากๆ แล้ววันนี้เขาเล่นเต็มเกมบอกบอกว่าความฟิตก็ดีขึ้นกว่าช่วง pre-season แน่นอน ลูกประตูตีไข่แตก หนึ่งสอง เป็นจังหวะที่บรูโน่ยิงไกลแล้วมาร์เซลไปเก็บจังหวะสองก่อนที่แรชฟอร์ดใช้ความสามารถเฉพาะตัวลากเข้าไปจ่ายเอริคเซ่น นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เอริคเซ่นทำได้ดีแล้วหลายๆคนชอบคือการสอดเข้าไปที่สุดท้ายครับ คือค่อยๆวิ่งย่องๆเข้าไปแหละ ไม่ได้วิ่งด้วยความเร็วสอดตัวเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ได้จบสกอร์ เอาพื้นที่ แล้วผมว่าลูกตีไข่แตกยิงฉลาดนะครับ คือยิงเฉือนๆให้มันเปลี่ยนทางเข้าไปโดยที่ไปเข้าเสาไกล ถ้า ดีดเบาๆ หรือว่าดีดเต็มหลังเท้าอาจจะตรงตัวผู้รักษาประตูที่ยืนดักอยู่ เริ่มครึ่งหลังยูไนเต็ด เร่งเกมแล้วได้ประตูที่ต้องการไปเลยครับ ตีเสมอ สองสอง จากจังหวะลูกสูตรบรูโน่ แรชฟอร์ด แล้วก็คาเซมิโร่ ถ้าใครได้ดูจังหวะให้บอลช็อตแรกก็คงคิดว่าโหให้มาย้อนไกลมากเลย แรชฟอร์ดอาจจะเสียจังหวะไปแล้วก็ได้ แต่ว่า แรชฟอร์ดเปิดกลับไปทางเดิมแล้วบรูโน่เนี่ยวิ่งเลี้ยงลายได้ดีมากครับคือยั้งตัวเองเช็คลายอย่างยอดเยี่ยมไม่ล้ำหน้าตบเข้าไปตรงกลางแล้วก็คาเซมิโร่จับทีหนึ่งยิงผ่านผู้รักษาประตูเข้าไปลูกนี้น่าจะเป็นลูกซ้อมแน่นอนที่เทนฮากและทีมงานรวมถึงนักเตะทำการบ้านกันมาวางแผนเรื่องลูก set play ต่างๆหลอกฟอเรสต์จน หาบอลไม่เจอเลยครับจังหวะนี้ต้องยอมรับว่ายอดเยี่ยมแล้วก็จังหวะที่ ให้ไปแรชฟอร์ดแล้วให้กลับมาที่บรูโน่ ผมรู้สึกว่าคาเซมิโร่ก็รู้สูตรนี้อยู่แล้วไปรอจุดนัดพบ สังเกตเห็นว่าบอลในกรอบเขตโทษบอลฟรีคิก รวมถึงลูกตั้งเตะต่างๆคาเซมิโร่จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ขึ้นไปลุ้นเช่นเดียวกับวารานและเป็นเป้าใหญ่ของยูไนเต็ดในจังหวะจบสกอร์นะครับจากเกมสเปอร์ถ้าใครได้ดูเต็มเกมคาเซมิโร่ขึ้นไปโหม่งได้หลายครั้ง ติดเซฟผู้รักษาประตูบ้างหลุดกรอบบ้างและการที่คาเซมิโร่ลงมาเล่นคู่กับคริสเอริคเซ่นมันก็ช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันแล้วก็แบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันครับมีคน คอยช่วยกันเล่นคอยรับบอลคอยให้แดนกลางมันแน่นขึ้นและแฟนๆก็น่าจะอุ่นใจแล้วว่าพอคาเซมิโร่กับเอริคเซ่นลงเล่นร่วมกันได้นะครับมันก็จะเป็นแบบที่ทุกคนคาดหวังเหมือนฤดูกาลที่แล้ว มาถึงบรูโน่ แฟร์นันเดสครับวันนี้หนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์จังหวะให้บอลสั้นบอลยาวที่แม่นยำ key pass เด็ดๆจากบรูโน่หลังจากที่เดวิด เดบรอยบอกว่าบรูโน่เป็นมิดฟิลด์ที่เขาชอบมากที่สุดหรือว่าดีที่สุดในสายตาเขานะครับแล้วก็ การให้บอลหลายๆครั้ง กล้าได้ก็เสียเสี่ยงแล้วได้ผลด้วยแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งคือผมชอบจังหวะยิงไกลวันนี้บรูโน่ได้ลุ้นหลายๆช็อตติดเซฟบ้างนะครับ หลุดกรอบไปบ้างแต่ก็ดูใกล้เคียงมากขึ้น รวมทั้งลูกสูตร ฟรีคิกที่ คือหลอกจนฟอเรสต์เนี่ย ไม่คิดว่าจะทำอย่างนั้นแล้วครับแต่ว่าดาโลกับขาตายไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ปล่อยหลุดออกหลังไปซะอย่างนั้นคือผมว่านี่แต่อาจจะเป็นอีกลูกหนึ่งที่เตรียมซ้อมกันมานะแต่ว่าดาโลผิดสูตรไปหน่อย ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะได้ประตูเพิ่มไปหรือว่าได้ยิงแล้วลุ้นว่าจะเป็นประตูหรือเปล่าด้วยอันนี้เซ็งแทนบรูโน่เลยครับสำหรับ เดโก้ดาโลจังหวะนั้น สำหรับแอนโทนีกับแรชฟอร์ดวันนี้ผมว่าฟอร์มค่อนข้างจะแตกต่างกันแอนโทนีทำได้ดีในพื้นที่ด้านข้างและก็จังหวะเข้าทำลงทั้งมีประโยชน์ในการสร้างสรรค์เกมนะครับเอาชนะหนึ่งต่อหนึ่งได้กดแบ็กได้ ในจังหวะที่แอนโทนีลากจี้เนี่ยผู้เล่นฟอร์เรสต้องเข้ามาลุมสองคนครับทำให้ตัวประกบจะหายไปคนนึงแล้วตรงกลางต้องมีตัวซ้อนพื้นที่มันก็เลยเปิดให้บิสก้าเนี่ยเติมขึ้นไปในหลายช็อตทะลุขึ้นไปด้านใน overlap เข้ามาบ้าง underlap บ้าง ด้านขวาดูไหลลื่นมากโดยเฉพาะจังหวะช่วงต้นครึ่งหลังรวมถึงท้ายครึ่งแรกน่าเสียดายที่ลูกยิงแอนโทนีติดเซฟไปบ้างหลุดกรอบไปบ้าง ส่วนแรชฟอร์ดผมว่าเขาห่วงบอล ไปมากๆเลยครับ ถ้าท้ายเกมเนี่ยคุณจ่ายให้บรูโน่สักลูกหนึ่งหรือว่า ปิดเกมให้ได้บางทีทีมต้องมาก่อนการปิดเกมสำคัญเหมือนกันนะครับแต่ว่าแรชฟอร์ดเลือกจะยิงเองเลือกจะห่วงบอลแล้วก็ พยายามพาบอลไปกับตัวจนบางทีก็เสียบอลไปโดนโต้กลับมา แม้ว่าจะมีหนึ่งแอสซิสต์ครับแต่ผมว่าฟอร์มแรชฟอร์ดควรจะดีกว่านี้ ถ้าเราจะฝากความหวังไว้ทั้งฤดูกาลเหมือนกับที่เราเคยเห็นแรชฟอร์ดยิงต่อเนื่องเมื่อหลังฟุตบอลโลกปีที่แล้ว ตอนนี้ยังไม่ใช่แรชฟอร์ดเหมือนฤดูกาลที่แล้ว เป็นแรชฟอร์ดที่ พยายามจะเรียกความมั่นใจด้วยการยิงประตูเองก่อน เบิกนับเบิกร่องนับหนึ่งให้ได้ก่อน ซึ่งผมว่า มันจะมีส่งผลเสียกับทีมเหมือนกัน ถ้าเกิดวันนี้โดนตีเสมอหรือว่าไม่ชนะนะครับ ก็อาจจะโดนวิจารณ์หนักกว่านี้แน่นอน กับประตูจุดโทษ สามสอง ก็ต้องชื่นชมจังหวะยิงของบรูโน่ แฟร์นันเดสและก็เรียกฟาวล์ของแรชฟอร์ด เรายังตอบไม่ได้ว่าถ้าเกิดลูกนั้นไม่ได้จุดโทษและไม่เกิดประตู สามสอง ในยูไนเต็ดจะหาประตู แซงนำได้หรือเปล่าจากลูกเกมที่เริ่มตันๆไปอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันพยายามบุกเข้าใส่ แล้วก็ตอนท้ายพอนำ สามสอง ก็มันเน้น play safe เล่นเกมรับเป็นหลักด้วยแล้วก็รอโต้กลับ ตอนท้ายเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเลยที่เรา สิบเอ็ด คนครับแล้วฟอเรสต์ สิบ คนที่โดนใบแดงของโจวอร์ออกไปเนี่ย โดนฟอเรสต์สร้างโอกาสได้เยอะมากกับการทดประมาณ สิบเอ็ด นาทีที่ชูป้ายของผู้ตัดสินที่สี่ แต่ว่าโซแอตเวลทดไป สิบสาม นาที แทบจะเหมือนต่อเวลาพิเศษไกลๆเลยครับซึ่งนานมากผู้เล่นอาจจะอ่อนล้าด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าฟอเรสต์ก็เล่น สิบสาม นาทีแบบเราครับ เรา สิบเอ็ด คนเราควรจะ control เกมได้ควรจะเก็บบอลปิดเกมได้เคาะไปเคาะมาให้เผาเวลาอย่างน้อยถ้าคุณสร้างเกมลุกไม่ได้คุณเผาเวลา แล้วก็เก็บบอลไว้กับตัว แบบที่ซิตี้เคยทำนะครับแต่ยูไนเต็ดต้องมาลุ้นเหนื่อยท้ายเกมอันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกที่แฟนบอลยังไม่อิ่มเอมเท่าไหร่ในเกมนี้คือคุณชนะ สามสอง โกงความตายได้ก็จริงแต่ว่าโดน สิบ คน พับสนามบุกใส่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ เกมนี้สอนอะไรเราหลายๆอย่างครับถ้าเราจะเป็นผู้ชนะคุณที่ยิงประตูให้ได้มากกว่าแม้ว่าคุณจะโดนไปก่อน แต่การที่โดนไปก่อน มันก็ทำให้ความกดดันเพิ่มมากขึ้นบรูโน่ คาเซมิโร่และเอริคเซ่นหวังว่าจะฟิตเต็มที่ในการดวลกับอาร์เซนอลแผนเกมรับดาโล ยังเป็นปัญหาอยู่ถ้าจะใช้ดาโลต่อ คงจะต้องดีกว่านี้ในจังหวะเกมรับและจังหวะขึ้นเกมความเข้าใจกับเพื่อนนะครับ วันนี้อาจจะชนะได้ก็จริงแต่มีหลายจุดที่เราต้องแก้ไขปรับปรุงกันต่อไป ความสุขของแฟนในวันอาทิตย์น่าจะยิ้มแย้มกันได้และเชียร์ฟุตบอลสนุกในค่ำคืนนี้ครับมีอีกสามคู่ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามหากชื่นชอบก็พิมพ์คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้รวมถึงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้มาอยู่แต่ทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ